ถ้าพี่ๆขับรถทั้งวันแล้วต้องคอยชาร์จหูฟังตลอด หูฟังรุ่นนี้จบปัญหาเลย เพราะรุ่นนี้แบตอึด 24 ชั่วโมงเต็ม หลายคนขับรถบรรทุก โทรเข้าออกทั้งวัน แบตหูฟังหมดกลางทาง เสียงก็เบา เสียงลมดัง คนปลายสายก็ไม่ได้ยิน บอกเลยรุ่นนี้ช่วยพี่ได้ หูฟังบลูทูธรุ่นนี้คือ Kawa D12 แบตอึด 24 ชั่วโมงเต็ม ขับยาวๆจากเหนือไปใต้ยังเหลือแบตเลย
และยังมีระบบลดเสียงรบกวนด้วย
เสียงลม เสียงรถ ไม่กลบเสียงพูด คนปลายสายได้ยินชัดเหมือนอยู่ข้างๆเลย และยังน้ำหนักเบาแค่ 9 กรัมเท่านั้น ใส่ทั้งวันแบบไม่เจ็บหู ไม่อึดอัดเลย ออกแบบมาสำหรับคนขับรถบรรทุกโดยเฉพาะ หูฟังที่ดีสำหรับคนขับรถไม่ใช่แค่เสียงชัด แต่แบตต้องอึดด้วย เพราะถ้าแบตหมดกลางทาง โทรสำคัญก็พลาดได้เลย หลายคนใช้รุ่นนี้แล้วติดใจ ไม่ต้องพกสายชาร์จให้ยุ่ง ใครที่ขับรถทั้งวัน ต้องการหูฟังที่แบตอึด เสียงชัด ใส่สบาย รุ่นนี้เลย Kawa D12 ของมันต้องมีสำหรับสายขับรถบรรทุก ทักแชทตอนนี้เลย ของมีจำนวนจำกัดนะ